เราจะมาสอนเอิ่มทำให้
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ
หนึ่งคิดก่อนทำให้ ถ่ายแบบ ถ่ายคลิปแบบใช้เครื่องเดียวใน ไอแพด นะคะ อุ๊ยกดผิดเมื่อกี้ค่ะ กดที่เราวงกลมให้เลยนะ แล้วก็กดไปที่ศูนย์ควบคุมที่เราวงกลมให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ อันนี้ไม่ต้องทำตามเรานะ นี่นะคะทำตามเราคือตรงนี้ อ่านะคะ ทุกคนทำตามเรานะ เดี๋ยวเอาอันที่เรา วงกลมเพิ่มให้นะคะ อ่าแล้วก็กดบวกเลยค่ะแล้วมันก็จะมาแล้วที่เราวงกลมไว้นะคะ แล้วมันก็จะอยู่ในตรงนี้นะคะที่เรา วงไว้แต่เรากำลังถ่ายอยู่ งั้นขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย